สวัสดีพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนครับ วันนี้ก็มา recap ออเดอร์นะครับของวันจันทร์ที่ ห้า มกราคมนะครับปี สองพันยี่สิบหก นะครับหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองนะครับสำหรับวันจันทร์นะครับที่ราคาเขาเปิด gap มาเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นออเดอร์ในไลฟ์นะครับสามารถไปย้อนดูได้นะครับแต่อันนี้ผมมาแกะให้กับพี่ๆทุกคนนะครับดูเนาะนะครับซึ่งตอนนั้นอ่ะนะครับชุดนี้ที่ได้มาก็ใน area นี้นะครับก็เก็บไปอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสี่ อาร์ แล้วก็เป็นไม้นะครับชุดนี้ที่ทำให้ผมผ่านกองทุนนะครับก็มาดู setup กันนะครับอ่ะผมขอ replay ไปชุดนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับณตอนนั้นอ่ะผมดูใน time frame เอ็ม หนึ่ง เนาะซึ่งถ้าเราไล่โครงสร้างจริงๆอ่ะตรงเนี้ยผมคุมด้วย BOS ชุดนี้นะครับก็มองว่าราคาเนี่ยสามารถเบรกโครงสร้างขึ้นได้นะครับก็เป็นรูปแบบของ up trend เนาะแล้วก็มีในรอบเล็กๆครับเราจะสังเกตว่ามันมีเทรนขาลงชุดใหม่ที่ราคาเขาได้ทำมานะครับและชุดเนี้ยผมจะให้ราคาเนี่ยเป็นการ CHoCH หรือมองว่าเป็น M CHoCH ในรอบเล็กๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าอ่ะตรงเนี้ยคือจุดสำคัญของรอบใหญ่นะครับผมก็เลยมองว่าสวิงชุดนี้นะครับผมอาจจะปรับสีให้ทุกคนเห็นชัดๆก็เป็นสีสวิงสีฟ้านั่นเองนะครับอืมก็มองว่าราคา CHoCH เนี่ยแหละนะครับซึ่งพอราคา CHoCH เนี่ยเรามองว่าอะไรเรามองว่าราคาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะย่อลงมา retracement นะครับซึ่งถ้าเราใครดูโซนหรือดูบล็อกไม่เป็นนะครับสามารถใช้ Fibo ตัวนี้ช่วยได้นะครับเราก็จะเห็นว่าโซนเนี่ยที่น่าสนใจอยู่ที่ราคา หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับชุดนี้ก็เป็นโซน โอ ที อี นะครับแต่ในชุดเนี้ยที่ผมมองเนี่ยที่ผมเล็งๆราคาไว้เนี่ยคือชุดเนี้ยราคามีการย่อ retracement ด้วยนะครับมีการย่อ retracement ผมก็เลยมองว่าเราอ่ะอาจจะต้องรอราคาเนาะตรงเนี้ยผมไม่ได้ของนะครับตรงเนี้ยผมไม่ได้ของแต่ถ้ามานั่ง recap ดูเอาจริงๆชุดเนี้ยได้มาอีกชุดหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ชุดที่ผมได้ของเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยย่อลงมาปุ๊บพร้อมเบรกนะครับราคาพร้อมเบรกซึ่งผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยตรงเนี้ยราคามันยังไม่สามารถ BOS ได้นะตอนนั้นเนี่ยก็ยังมองว่าเป็นเพียงการเคลียร์นะครับ liquidity นะครับตรงนี้อยู่เนาะแต่เราจะเห็นว่าในชุดเนี้ยในรอบเล็กๆราคาได้ยก low ยก high ยก low ยก high นะครับก็เป็นสวิงใหม่นะครับที่เขาทำมาใหม่เนี่ยแหละนะครับซึ่งพอผมมาดูเนี่ยอ่ะโอเคสิ่งที่เราเห็นก็คืออะไรนะครับมี เอฟ วี จี ชุดนี้นะครับที่ยังยังไม่ถูกการใช้งานด้วยนะครับแล้วก็ก่อนหน้า เอฟ วี จี มี liquidity หรือมี inducement อยู่นะครับผมก็เลยมองว่าชุดนี้ในรอบเล็กๆตรงนี้จะเป็น เอ็ม เอส เอส นะครับ ชุดนี้ถามว่าชุดนี้มองเป็น เอ็ม เอส เอส ไหมก็จริงๆมันก็มองเป็น เอ็ม เอส เอส ครับ แต่จริงๆแล้วจุดที่ก่อให้เกิดเบรกได้คือสวิงชุดนี้นะครับ ซึ่งผมก็เลยมองว่าอ่ะตรงนี้คือ liquidity ผมก็เลยมารอใน area นี้นะครับ ประมาณ สี่พันสองร้อย ถึงประมาณ สี่พันสี่ร้อย ผมก็ limit ไม้กันไว้นะครับ แถวแถว area นี้ แล้วก็ เอส แอล จริงๆก็อยู่ประมาณ สามร้อย จุดก็ได้ครับ เนาะไปออกก็อาจจะไปออกอ่ะ เอ็ม เอส เอส ชุดนี้ก็ได้นะครับ ก็มารอดูว่าออเดอร์ชุดนี้นะครับ รอราคาเขาลงมา อืมก็ชุดนี้ก็ราคาก็มา fill ออเดอร์ชุดนี้เนาะถ้าใครมาเก็บเป้าแรกเนี่ย แค่ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดศูนย์หก อาร์ แล้วนะครับ แต่ในมุมมองของผมเนี่ย เรายังเล่นเป็นรูปแบบอะไร เราเล่นเป็นรูปแบบ up trend ตรงเนี้ยเขารอ BOS อยู่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเป้าแรกนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที พี สอง นะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าราคาจะไป ที พี สอง ของเราไหมนะครับ ชุดนี้ก็ใช้ระยะในการลากไม่เยอะครับ ไม่เยอะมันอยู่เกือบเกือบร้อยจุดไม่ไม่น่าถึงด้วยนะ ถ้าเราดูกันในจังหวะที่แบบดอดาวอ่ะอยู่ที่ประมาณร้อยประมาณร้อยจุดนะครับ ชุดนี้ก็เคลียร์ take profit สอง แต่ทำไมนะครับผมถึงมาออกนะครับที่ได้ประมาณ เก้า อาร์ นะครับ ต้องบอกงี้ว่าผมไปดูในชุดข้อมูลในอดีตของฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยชุดนี้เราจะเห็นว่าราคาเป็น breaker block นะครับอืมเป็น breaker block ผมก็เลยมองว่าจุดนี้มันควรที่จะ take profit ได้แล้วล่ะนะครับ แต่ผมมองว่าราคาสามารถไปต่อได้เนาะเพราะว่าถ้าราคาเบรกชุดนี้ได้ก็จะต้องเบรกด้วยแท่ง imbalance นะครับ ผมก็เลยถือนะครับ ยันชุดประมาณ สามสิบจุดห้า โดยประมาณนะครับ ถือประมาณ สามสิบจุดห้า นะครับ ชุดนี้ก็sideway พักตัวหน่อยนะครับ แล้วก็ไป take profit นะครับ ชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เก้า เก้า อาร์ นิดๆนะครับ เก้า อาร์ นิดๆนะครับ ก็เป็น checklist แบบเรียบง่ายเนาะนะครับ ถ้าเรามาแกะดูกันเนี่ย คือผมอะสายโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ ก็มานั่งแกะหาพวก ตรงนี้ก็เป็น inducement นะครับ หา inducement ก็ได้หรือหา liquidity ก็ได้ครับ แล้วก็ดูโซนที่ยังไม่เคยเกิดการใช้งานเนาะนะครับเนี่ยในโซน area ตรงเนี้ยผมก็เลยมองว่าอ่า เอฟ วี จี ชุดเนี้ยน่าสนใจนะครับ ถ้าใครรอ โอ บี ถามว่ารอ โอ บี ได้ของไหมก็ โอ บี ชุดนี้ไม่ได้ของนะครับ ก็มองว่าตรงนี้เป็นการ break out ขึ้นแล้วกันนะครับ แต่ถ้าจุดเข้าที่สวยจริงๆเนี่ยก็มี area นี้อีกชุดหนึ่งด้วยเป็น โอ ที อี นะครับ เป็น โอ ที อี แล้วก็มี liquidity อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนั้นน่ะผมไม่ได้อยู่หน้ากราฟก็เลยไม่ได้ชุดนี้ไปนะครับ แต่ถ้าอยู่หน้ากราฟก็คิดว่าน่าจะ limit นะครับใน area นี้แล้วล่ะนะครับ แล้วก็ เอส แอล ซึ่งแต่ เอส แอล ชุดเนี้ยมันเป็นโซน โอ ที อี อ่ะผมอาจจะต้อง drop ลงมาเหลืออยู่ประมาณ สามร้อย จุด เพราะโดยปกติแล้ว rate ถ้าเวลาผมเข้าเทรดในชุดที่แบบ setup ของผมจริงๆ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ สามร้อย จุด แล้วก็คาดหวังอย่างน้อยก็ประมาณ สาม อาร์ ขั้นต่ำนะครับ หรือถ้าเล่นแบบ follow trend ก็จะไปออกที่ high เดิมนะครับ หรือจะไปออกที่ high ใหม่นะครับ หรือไปออกในชุดข้อมูลฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ ชุดนี้ก็ได้มานะครับประมาณ เก้า อาร์ กว่าๆนั่นเองนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไม checklist นี้ผมถึงเข้านะครับ แล้วก็ได้พาพี่ๆทุกคนนะครับในไลฟ์นะครับพาเข้าในชุดนี้ด้วยนะครับ ก็มาหาเหตุผลนะครับ แล้วก็เข้าออเดอร์ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับ หรือถ้าอยากจะให้ตังทำคลิป recap ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าอยากจะได้ setup แบบไหนนะครับ พิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตังต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ๆทุกคนนะครับ ที่ support กันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการ recap ออเดอร์ชุดไหนนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ตังด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตังต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พี่ๆทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับ